สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุก
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ท่านค่ะสวัสดีค่ะพี่โอ๊
ับ สวัสดี
สวัสดีครับพี่โอ๊ตครับ
ต
ครับสวัสดี
สวัสดีครับผม
ตอนนี้เราอยู่ห้องซาว
ครับผม Sound Republic ครับผม
อ่า
อ่า
ชั้นเก้าของเรานี่เองในงาน BAV
ใช่ไหมครับ
ค่ะพี่โอ๊ตคะเขาบอกว่าเนี่ย คนพูดกันเยอะว่า Klipsch Klipsch ไปดูห้อง Klipsch หน้าลิฟต์อะ Klipsch กันเหลือเกิน คืออะไรคะยังไง
อ่าก็ Klipsch จะเป็นแบรนด์สินค้าของทางเราจะเป็นแบรนด์ของจากประเทศสหรัฐอเมริกาครับผม
อื
ครับผม
แสดงว่าด้านนอกก็มีคนพูดถึงเยอะพอสมควรใช่ไหม
ม เยอะเยอะ
พูดเยอะมาก พูดเยอะมาก
เยอะจริง
อืมก็ต้องขอบคุณ happy มากเลยครับที่ได้มาออกงานนี้มีคน
ครับผม
มีคนพูดถึงเยอะโอเคสำหรับตัวนี้ของเราก็จะเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์จากแบรนด์เราจะเห็นเอกลักษณ์ด้านหน้าเลย
ๆค่ะ
ครับ เป็นดอกสีทองแน่นอนอยู่แล้วนะครับเป็น
ค่ะ
ใช่ครับ
ใครไปไม่ได้นอกจาก Klipsch นั่นเองนะครับ
ถูกต้องครับผม
American Muscle ในวงการบ้านเราเนี่ยจะรู้จักกันดีว่าถ้าเป็นดอกสีทองปุ๊บมาจากไกลๆเนี่ยไม่มีไม่มีแบรนด์อื่นละ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นเอกลักษณ์ของเขา
Klipsch แน่นอน
เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือ
ใช่แล้วใช่ครับ
อืม
จะเป็นดอกสีทองแล้วก็จะเป็นตัว
ค่ะ
tweeter แบบ Tactic Horn ตัวนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับผม
ซึ่งตรงนี้ผมก็เคยได้ทำการไลฟ์ไปแล้วครั้งหนึ่งในการรีวิวนะฮะ
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงเขาเรียกว่าอ่า Reference Premier
ใช่
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผม
ตัวนี้เป็นประจำปี สองพันยี่สิบสอง เลยทีเดียว
ถูกต้องครับเป็นปีล่าสุดที่เอามาโชว์
อืม
ก็คือ
ในงานเป็นที่แรก
เรือธงเลยนั่นน่ะ ประมาณนั้น
อ๋อแล้ว
ห้องนี้ใช้ระบบอะไรอยู่เจ็ด
ใช่
อ่าห้องนี้ใช้ระบบที่ เจ็ดจุดหนึ่งจุดสอง ครับ
เจ็ด
เจ็ด
ผม
จุดหนึ่งจุดสอง
จุดหนึ่งจุดสอง นะครับอ่า
แต่ทีนี้จุดสองของเราจะพิเศษหน่อยเราจะไม่ใช้ลำโพงฝังฝ้า
อ่าเนี่ย
ค่ะ
นะครับ
แหละประหยัดเนื้อที่ไม่อยากเจาะอ่าฝ้ากระพือไม่เอา
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่ครับ
เชย
<laughs>
นะ อ่ะ
เราก็เลยจะใช้เป็นลำโพงแบบฝังอยู่ในตัว
ค่ะ
ลำโพงเป็นแบบ enable speaker นะครับ
อื ม
ครับ
ผมใช้หลักการสะท้อนเสียง
อ่าเดี๋ยวให้กล้องมาดูก็ได้นะครับ ก็ปกติลำโพงทั่วไปนะครับ ก็จะเห็นเป็น อ่า เนี่ยเห็นไหมเป็น mid เป็น high นะครับก็จะเห็นอยู่ประมาณนี้
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ถ้าอยากมี Atmos เขาก็เจาะฝ้าเอาใช่ไหม
นี่
ถูก
แต่ตอนนี้
คือคอหนังต้องมี
ต้อง
ใช่แต่นี่มันไม่สะดวก
เพราะว่าได้รับรางวัล
มันเป็น format ใหม่ๆไง Atmos นะแต่นี้เขาก็เลยฝังลงมาในตัวเลยแทนที่จะมาวางไว้ข้างบน
อื ม
ถูกต้องครับผม
ถูกไหม เพราะฉะนั้นทาง Klipsch เนี่ยเขาก็ได้ทำการวัดองศามาแล้วล่ะว่าองศาเนี้ย
ค่ะ
ในฝ้าที่ไม่เกินเท่าไหร่
สามเมตรครับผม
สามเมตรนะครับ รับรองว่าจะได้ผลระยะเขาเรียกว่า
เออ
อ่า
หวังผลเลยแหละว่าตัวนี้รับรองว่าสะท้อนลงมาถึงจุดที่นั่งฟังแน่นอน
คุณภาพเสียงร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ
อืม
โอเค นั่นก็คือ สองตัว
ใช่ที่เป็นลำโพงดูหนังยอดนิยมเลยที่มียอดขายอันดับหนึ่งของโลกประจำปี
ด้านหน้า ครับ
สองพัน
สองพันยี่สิบเอ็ด ถูกต้องครับ
ใช
สองพันยี่สิบ
ผม
j
เอ็ด นะครับแล้วก็มาเป็นทางด้านของ
อืม
surround ใช้เป็นอะไรครับ
อ่าเป็น surround ตัวนี้จะใช้เป็นลำโพงแบบไบโพล่านะครับผม จะใช้เป็นรุ่น
สองอารมณ์
ห้าศูนย์สองเอส
สองอารมณ์
<laughs> เป็นลำโพงสองอารมณ์ก็คือเขายิงออกมา
ค่ะ
ครับอ่
สองทางนะครับผม
อ่
ก็คือจะ
า นี่คือ bipo คือสองทางนะครับ
า
ไม่ใช่ไบโพล่านะครับ
ค่ะ
<laughs> นะครับผม
โอเคนะครับก็เป็นตัวนี้ surround นะ
ก็คือจะเชื่อมระหว่างด้านหน้ากับด้านหลังทำเสียง
ครับ
ค่ะ
รอบทิศทางโอบล้อมได้
ครับผม
นะครับผมแล้วก็ตัวด้านหลังเราจะใช้เป็นรุ่น
อืม
reference
อื
ครับ
รุ่น reference ธรรมดาก็คือจะเป็นซีรีส์ที่จะ
ม
drop ลงมาจาก reference Premier ที่เรา present ตอนแรก
ครับผมอยากให้ไปดูตัวหลังนิดนึงนะครับว่าเขาเรียกว่า
ค่ะ ที่มี
back surround นะครับ
ใช
back surround ของเรานี่ค่อนข้างโหดทีเดียวนะฮะ
่
เพราะว่าคนส่วนใหญ่มักจะใช้ไซส์นี้เป็น
อืม
front <laughs> แต่ว่าวันนี้เอามาใช้เป็น back surround เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่าไหนๆเอามาออกงานเราก็จัดเต็มให้ดูเลยกับงานนี้
ใช่ไหม คืออยากให้ทุกๆคนได้เห็นแหละว่าแบบว่า Klipsch จริงๆแล้วก็มีหลายซีรีส์ใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
มี reference อยู่หลายตัวเลยแล้วก็มีโชว์ให้ครับสำหรับอ่าเขาเรียก
อ่า ตั้งใจเอามาโชว์เลย
เออขนาดของห้อง
ใช่ครับ
ใช
ที่แตกต่างกันออก่ ไปใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับผม
หรือจะวางทั้งหมดก็ได้
จะวางอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห เยอะไป
<laughs> โอ้ยนี่ซับเข้ามาพร้อมไง
พูดถึง อ่าใช่ แต่ว่า การที่จะสร้างแรงกระหึ่มได้ขนาดนี้มันจะต้องมีซับวูเฟอร์ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ถูกต้องครับผม
ถูกต้อง
ใช่
ซับวูเฟอร์ในห้องนี้เราจะใช้ สี่ ตัวแต่เราจะทำเป็นระบบจุดหนึ่งก็คือใช้เซตเสียงแค่ หนึ่ง ตัวออกมาแล้วก็เชื่อมอีก สาม ตัวเข้ามาตรงนี้
ครับเขาเรียกซับล่องหน
ถูกต้องครับผม
อ่าก็คือ
อ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง
ใช่เขามีสี่อันใช่ไหมแต่ว่าเวลาเขาเซตเสียงได้ลงตัวนี่นะไม่ว่าคุณจะนั่งอยู่ตรงไหนของในห้องเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเหมือนซับมันหายไปอ่ะ
อา ค่ะ อ
เหมือนมันจุดืตกของมันอะไรเงี้ยโอ้มัน
ม
detail นะผู้หญิงไม่รู้เรื่องหรอก <laughs> แต่ว่าเนี่ยเห็นดอกทองทองเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยอันนี้เขาปิดหน้ากากไว้อยู่นะแต่ข้างหน้าเขาก็จะเปิดโชว์ไว้นะฮะสองตัวเป็นรุ่นอะไรครับสอง
<laughs> ใช่ครับ อาจะเป็นรุ่น เอส พี แอล หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับผม
ครับผมก็คือเหมือนกันหมดเลย
เป็นเหมือนกันหมดเลย
อ๋อ
สิบสอง นิ้ว สี่ใบครับผม
ครับ
ก็มีวางเป็น
ตัวนี้
อืม
มุมแบบนี้เลย
ใช
อืม่ฮึตอนตอนนี้ก็มี
อืมถึงว่านั่งอยู่ตรงนี้นะ เสียงแบบ
อืม
รอบข้าง แล้วก็ โอ้โฮ ทั้งหมดเนี่ยเข้ามาในหัวหมดเลย
กระหึ่มหมดเลย
ถูกต้องครับผม
ใช
แต่ว่าหลายท่านมักจะถามว่าเฮ้ยพี่เก่งมันจะได้เหรอไอ้แบบยิงสะท้อนลงมาเนี่ยมันจะได้ความมันจะได้อรรถรสเหรอ
่ ความสมจริง อรรถรส
คือถามว่าได้ไหมต้องบอกว่าได้ แต่ลำโพง
อืม
ceiling ดีกว่าไหมต้องบอกว่าลำโพง ceiling จุดของเขาอะเขาทำมาเพื่อระบบ Atmos อยู่แล้วมันย่อมมันต้องดีกว่า
ครับ
แต่สำหรับบ้านที่ไม่เอื้ออำนวยในการเจาะ
อืม
ค่ะ
ในการในการในการทำในการเจาะผนังอะไรตรงเนี้ยหรือ
ใช่
ค่ะ
ว่าฝ้าหนาฝ้าแข็งเราไม่สามารถเจาะได้เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเป็นทางเลือกที่ดีอีกตัวเลือกหนึ่งที่จะสามารถทำเสียงแบบ
ครับ ครับ ครับ
Dolby Atmos ลงมาได้
ที่ดีที่ปลอดภัยด้วยไม่ค่อยเจาะไปไปเจอสายไฟเอ่ย
อื ม
ถูกต้อง
เจอคานบ้านเจอน้ำ
เจอน้ำ
ถูกต้องครับผม
เจอโอ้ก็
อ๋อ แล้วคำถามค่ะ
จะ
อยากรู้ว่าอย่างเงี้ยต้องใช้แอมป์ใช้อะไรร่วมไหม หรือว่ามีอะไรเพิ่มเติม?
อ่าตอนนี้เราใช้ตัว เอ วี Receiver ที่
ไปดูกันไปดูกัน
อ๋อไหน
ที่เป็นของแบรนด์ Integra นะครับผม
อุ้ย Integra นี่เพิ่งเข้าเลยนี่ใช่ไหม
ๆค่ะ
ใช่ครับผมต้องบอกว่าเมื่อก่อนมีก็อาจจะหายไปจากไปจากตลาดประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีแล้ว
อือฮึครับ
แล้วตอนนี้ต้องบอกว่าบริษัทเรา
อ๋อ
Sound Republic ก็มานำเข้าสินค้า Integra และ Onkyo ตอนนี้ก็เป็นตัวแทนนำเข้าอย่างถูกต้องและเรียบร้อยแล้วครับผม
นี่
ครับผม
ตอนนี้ในปีสองพัน
ค่ะ
ครับผม
ยี่สิบสอง
ก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัว ดี อาร์ เอ็กซ์ สามจุดสี่ ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับสามจุดสี่ที่มาโชว์ในงานเลยตัวนี้
อืม
อ่าแต่พูดจะจะว่าไปหน้าตานี่แทบจะถ้าถ้าไม่มองว่าเป็น
อืม
Integra ปุ๊บผมมองเป็น Onkyo ทันทีเลย
ถูกต้องครับผม เขาเป็นบริษัทที่อยู่ในเครือเดียวกัน ซึ่งทางบริษัทของ Premium Audio ทางต่างประเทศของ Klipsch อ่ะเขาได้
ครับ
Take Over มาพัฒนา Develop เองแล้ว
อือฮึ
เพราะฉะนั้นหน้าตาก็เลยจะเหมือน
ค่ะ
Onkyo เพราะเขาเป็นแบรนด์พี่น้องกันมาตรงนี้
อื
อืมอ๋อถ้าอย่างนั้น safe ที่จะพูดได้ไหมว่าต่อให้คุณมี
ม
Onkyo ตอนนี้ก็ไม่ต้องตกใจ
ค่ะ
ใช่
ว่าแบบเฮ้ยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเขาอยู่อาจจะแบบว่า
อ่ามี ใช่มีผมมาแทนแล้วครับผม
อ่านะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับหากคุณยังมี Onkyo อยู่นะ
ใช
ค่ะ
่
เดี๋ยวรับผิดชอบให้ได้ครับ
อ่าก็นั่นแหละครับ ถ้าเกิดอยู่ในสภาพที่ผมสามารถจัดการได้ก็
อ่า
ค่ะ
จัดการให้ได้ครับตรงนี้
ครับก็ต้องอยู่ในเหตุและผลด้วยนะตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
power ที่เอามาขับ
อ่าอันนี้
แหมแปลกตามากเลย
ถ้าใช่ power ก็ต้องขอขอบคุณทางด้านเคฟที่เป็นบูธอยู่ด้านหน้าลิฟต์เลยตรงนี้อาจจะได้ถ่ายมาแล้ว
ครับ ครับผมใช่ครับ ได้
ก็ต้องขอขอบคุณที่เขามาสนับสนุนช่วยในส่วนกำลังขับที่ขับ
ได้แล้วครับ
แอล ซี อาร์ สาม Channel หน้า
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าไอตัวเนี้ยช่วยมาขับทำให้เสียงที่ออกมามีความเติมเต็มมีความอิ่มมากยิ่งขึ้น
อ่ามีแรงกระแทกมากขึ้นนะครับกี่วัตต์ครับตัวนี้
ใช่ อ่าไอตัวนี้ผมไม่มั่นใจนะครับผมเดี๋ยวขอเช็คดูก่อนสักครู่ อ่าสองสองร้อยวัตต์
มีเสียงตะโกนมาแว่วๆว่า
อ่า
สองร้อย
สองร้อย
สองร้อยวัตต์นะ
สองร้อย
วัตต์นะครับ
ครับผม
สองร้อย วัตต์ที่สาม channel นะครับ
สองร้อยสองร้อย
เลือกที่จะขับเฉพาะ สาม ช่องหน้า
ค่ะ
ใช่ครับสามสามช่องหน้า
ทำไม ทำไมไม่ขับให้หมดเลย
เพราะว่าสามช่องหน้าตัวนี้เราใช้ channel ที่เป็น channel ที่เป็นตัวใหญ่เป็นตัวเรือธงของเขามากที่สุดดังนั้นเราก็เลยต้องการตัวที่เป็นกำลังขับที่มันดี
ครับ ครับ ครับ
ที่เหมาะสมจะมาขับตัวสาม channel หน้าให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดครับ
ครับผม
อ
ผมตรงนี้
อืา
มก็คือต้องให้มันอิ่มแล้วก็ให้ได้อรรถรสเต็มที่เพราะว่าเขาตั้งใจจะมาโชว์
อา อืม
ใช่ครับ
เขาตั้งใจจะมาอวดของแล้วก็ให้คุณได้จับต้องทดลองทดสอบฟังและพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญจริงๆ
ใช่ครับ
ทีนี้อยากรู้ว่าถ้าเกิดอยากจะเป็นเจ้าของครอบครองเหล่านี้เนี่ยต้องทำยังไงคะ
อืม
อ่าก็สามารถติดต่อทางตัวแทนจำหน่ายหรือว่าติดต่อทางผมที่เป็นบริษัทที่เป็นผู้นำเข้าได้เลยก็ที่บริษัท
ค่ะ ค่ะ
Sound Republic ของเรานะครับผม
ครับผม
ค่ะ
ก็แฟนเพจ Facebook ก็บริษัท Sound Republic นะครับผมตรงนี้แล้วก็
ครับ
ค่ะ
เบอร์โทร ศูนย์ สอง สี่ สี่ แปด ห้า สี่ แปด เก้า สามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับ
ครับนะแล้วก็
ได้ขอบคุณมากค่ะ
ใครที่อยากจะมาฟังเสียงต้องรีบมา
ครับผม
อืม
เพราะว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สามและพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย
ใช่ ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับแล้วของในห้องนี้ก็บอกได้เลยว่าเอามาตั้งโชว์มากมาย เรียก
ถูกต้อง
ค่ะ
ว่าพร้อมจำหน่ายกันเลยทีเดียว
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นเด็ดๆด้วย ถ้าที่ผมเมื่อกี้มีไปเขียนอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ค่ะ
ผม
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง Sound Republic มากๆเลยนะครับที่
โอเคขอบคุณเช่น
ขอบคุณค่
ให้เข้ามาดูนะครับ
กันครับ
ข
ะ
ผม
อบพระคุณมากนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่
สวัสดีครั
ับ ส
ะ
บ
วัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ